สวัสดีค่ะ เช้านี้มาพบกับช่องครูหนูสาพีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันหยุด วันที่ห้าธันวาคมนะคะ ก็เลยจะมาเดินเล่นออกกำลังกาย ในหมู่บ้าน ข้างๆค่ะที่อยู่ติดกันเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะเดินเล่นไปอีกโซนหนึ่งนะคะ อีกซอยหนึ่ง เช้าเช้าวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เย็นสบายนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้าอากาศดีได้ยินเสียงนกร้อง นี่ หลังข้างหน้านี้เป็นหลังบ้านของครูหนูนะคะนี่ บ้านของครูหนูข้างหลังค่ะ เดี๋ยวถ่ายดูข้างหลัง อันนี้บ้านหนูเองค่ะ ก็เลยมาส่องดูข้างหลัง ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> โอ้ย ด้านนอกเนี่ยมีฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ ที่กระจก เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำความสะอาดกระจก ด้านหลังมันออกมาทำความสะอาดไม่ได้ กำลังหาวิธีอยู่นะคะว่าจะทำความสะอาดยังไงดีนะคะ ข้างหลังบ้านด้านนอกค่ะ นี่เรามาเดินเล่นกันนะคะ บ้านใหม่มีแต่หลังสวยๆนะคะ ใครสนใจก็มาอาซื้อจับจองกันได้นะคะ มีว่างอยู่อีกเยอะเลยนะคะ พิกัดก็แถวบ้านคุณครูหนูค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดู มันจะมีซอยสุดท้าย จะมีสวนอยู่กลางถนนนะคะ เดี๋ยวไปดูวันก่อน เคยไปเดินเล่นอยู่ ปกติเช้าๆก็เห็นจะมีคนมาเดินออกกำลังกายอยู่นะคะ มา ปั่นจักรยานแล้วก็มาเดินออกกำลังกายอยู่ แต่วันนี้เงียบไม่ไม่เห็นใครเลยนะคะ นี่เงียบ หมู่บ้านนี้มีแต่ บ้านหลังใหญ่ๆนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังโผล่ กำลังขึ้นนะคะ ช่องของหนูก็จะมีแค่ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณแบบ <laughs> เดินถ่ายแต่วิวอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายแต่วิวไปเรื่อยๆ กับขี่รถเดินไปเดินมา ขี่รถไปมานะคะ แล้วก็เดินไปแล้วก็เดี๋ยวก็เดินกลับ ออกมาสุดซอยนี่คือซอยสุดท้ายของหมู่บ้านใหม่โครงการใหม่นะคะ มาดู โอ้ มาทางนี้แล้วก็จะโล่งมากเลยนะคะ สวยนี่ไงมี สวนอยู่กลางถนนด้วย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย สวนอยู่กลางถนนด้วยนะคะ นี่มาเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ เดินอ้อมเกาะกลางถนนค่ะ เดินออกกำลังกายกันนะคะ เช้าเช้าวันหยุดแบบนี้ไม่ทราบว่าพี่น้อง ทำอะไรที่ไหนกันบ้างคะ เม้นตอบกันมาได้นะคะ เม้นคุยกันมาได้นะคะ บางคนอาจจะไปเที่ยว บางคนอาจจะพักผ่อนอยู่บ้าน สวยมากเลยเกาะกลางถนนเนี่ยสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ เกาะกลางถนน โอ้ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ อันนี้ถ่ายรูปวิวทั่วๆไปเฉยๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่า เป็นบ้านของใครนะคะ เป็นวิวที่เราเดิน เดินผ่านมานะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นบ้านของใครนะคะ เป็นวิวทั่วๆไป อ่า เป็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเราแค่นั้นเองนะคะ สวนหย่อมตรงนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นเกาะกลางถนน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามมารับชม ถึงแม้ว่า อ่า ของช่องครูหนูไม่มีสาระอะไรเลย ก็ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ก็สนุกสนานคลายเครียด นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ